สผู้มาก่อนกาล เปิดคอมเมนต์เมื่อ 3 ปีก่อนหนุ่มพิมพ์ยาวถึงความรวยดิวอริสราอ่านอีกทีทึ่งทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์ก เรียกได้ว่ายังคงเป็นเด่นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากอยู่ในขณะนี้สำหรับเรื่องราวดราม่าของดาราสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ที่มีหลากหลายประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจตามติดจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวแถมยังดูเหมือนเรื่องนี้จะยังคงไม่จบง่ายฮ่าฮ่า อย่างล่าสุดโลกออนไลน์ได้มีการย้อนคอมเมนต์ของชาวเน็ตชายคนหนึ่งที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้ภาพของดิวอริสราพร้อม quote คำพูดของเจ้าตัวที่ว่าหนึ่งอย่างที่ฉันภูมิใจคือฉันไม่ต้องรอให้ผู้ชายซื้อให้ฉันฉันได้มันมาด้วยความสามารถของฉันเองซึ่งถูกโพสต์ไว้เมื่อ 3 ปีก่อนหน้านี้ โดยคอมเมนต์ดังกล่าวตั้งข้อสงสัยระบุว่าทำไมสื่อไม่ไปทำข่าวว่าดิวรวยจากอะไรบ้างทางบ้านร่ำรวยอยู่แล้วหรือยังไงเพราะหลายคนยังงงว่าเธอใช้ชีวิตหรูหราได้ยังไงในเมื่องานละครก็ไม่ได้มีมากมายพรีเซนเตอร์สินค้าดังๆก็ไม่ค่อยเห็นคือถ้ารู้ว่าที่บ้านรวยมากอยู่แล้วหรือทำธุรกิจไรปังๆอยู่คนคงหายกังขาไปอีกเยอะนี่สื่อเสนอแต่ความร่ำรวยของดิวอย่างเดียวเลย เมื่อเพจ Facebook ลองวิเคราะห์ดูได้นำข้อความดังกล่าวกลับมาแชร์อีกครั้งเหล่าชาวเน็ตที่ได้ย้อนอ่านครบถ้วนในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเช่นวันนี้ก็พากันพูดถึงชายหนุ่มเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าวว่านี่มันผู้มาจากอนาคตชัดๆตอนนั้นภูมิใจวันนี้ภูมิตกสังคมชอบคนรวยคนสวยตอนนั้นพวกผู้หญิงแทบอจะเชิดชูชีว่าอยากเกิดเป็นดิวสวยรวยเก่งหาเงินเก่ง working woman blah blah ตอนนั้นสวนกระแสคนไม่ได้หรอกสาวก็นางเยอะจะโดนทัวร์ลงเอาและอื่นๆ